กสรอยุธยา News เข้าถึงพึ่งได้ร่วมแก้ไขปัญหาแรงงาน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช่วงกสรอยุธยานิวเข้าถึงพึ่งได้ร่วมแก้ไขปัญหาแรงงาน ทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอส่งอ้อมกอดและกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้าสู้ภัยกับเจ้าโควิดตัวร้าย ในสัปดาห์นี้มีประเด็นข่าวอะไรที่น่าสนใจไปรับชมกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม นายชัยวัฒน์ อังคาสย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนายวัชระกระแสฉัตร นายอำเภอบางปะอิน ผู้แทนสาธารณสุขจังหวัด และสาธารณสุขอำเภอบางปะอิน โดยการนำของนายภานุแย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมตรวจเยี่ยม การฉีดวัคซีนของพนักงานบริษัทโอริกประเทศไทยจำกัด บริษัทโอริกประเทศไทยจำกัด ถือเป็นบริษัทผลิตยารายใหญ่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่พื้นที่อำเภอบางปะอิน มีจำนวนลูกจ้างทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบ คน ซึ่งขณะนี้พนักงานของบริษัทได้รับการฉีดวัคซีนแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ให้กำลังใจลูกจ้าง พนักงาน ตลอดทั้งผู้บริหารของบริษัทที่อาจได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และถึงแม้พนักงานบริษัทโอริกจะได้รับการฉีดวัคซีนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังต้องขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที อย่างต่อเนื่อง และในวันเดียวกัน นายชัยวัฒน์ อังคาสย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้มอบหมายให้นายไพโรจน์ จันทร์กุญชร นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมหารือเพื่อหาข้อยุติกับผู้แทนบริษัท จี เอ็ม ซี ซี แอนด์ Welding Applied and Component ประเทศไทย และสหภาพแรงงานฮิตาชิคอมเพรสเซอร์ประเทศไทย กรณีมีลูกจ้าง แปด คนไม่เข้าทำงานเพราะวิตกกังวลถึงความไม่ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า เพราะมีเพื่อนร่วมงานที่ทำงานในแผนกเดียวกันติดเชื้อ และเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพนักงานในการดำเนินการตามมาตรการของสาธารณสุข สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงได้ประสานผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขในพื้นที่ เข้าร่วมหารือและทำความเข้าใจนายจ้าง ลูกจ้าง ถึงมาตรการด้านสาธารณสุข เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจตรงกัน โดยมีลูกจ้างร่วมรับฟังคำชี้แจง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ฝ่ายลูกจ้างจึงได้คลายความกังวลและเข้าทำงานตามปกติ และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายชัยวัฒน์อังคาไสย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายภานุแย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานการประชุมเพื่อติดตาม และกำหนดมาตรการบริหารสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม จำนวน สองร้อยเจ็ด ราย กระจายในหลายอำเภอ มีผู้ติดเชื้อสะสม ระลอกเดือนเมษายน จำนวน สี่พันแปดร้อยสี่สิบสาม ราย เสียชีวิตสะสม สามสิบแปด รายในการประชุมได้พิจารณาแนวทางวางมาตรการตามคำสั่ง สบค ที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยกระดับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดใน สิบสาม จังหวัด และข้อกำหนดแห่งพรกฉุกเฉิน ฉบับที่ ยี่สิบแปด กำหนดมาตรการและข้อปฏิบัติที่จำเป็นและเร่งด่วน เพื่อลดการออกนอกเคหสถานของประชาชน อันเป็นเหตุให้เกิดความเสี่ยงต่อการแพร่ของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า โดยให้ปฏิบัติเป็นระยะเวลาต่อเนื่องอย่างน้อย สิบสี่ วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดประธานการประชุมได้มอบหมายให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอความร่วมมือนายจ้าง สถานประกอบกิจการ ปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวัง การป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งอาจต้องพิจารณาปรับแผนกำหนดรูปแบบแผนการปฏิบัติการของลูกจ้าง โดยอาจให้ลูกจ้างปฏิบัติงาน ณ ที่บ้านที่พักอาศัย work from home หรือที่อื่นตามที่ตกลงกัน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกา นายชัยวัฒน์ อังคาไสย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการโรคติดต่อ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งที่ สามสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายภานุแย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานการประชุมแบบผสมผสานผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีตัวแทนภาคธุรกิจเอกชน และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในที่ตั้งตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ในการประชุมร่วมพิจารณาการนำเสนอแผนการปรับปรุงตามมาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ของสถานประกอบกิจการและสถานที่ที่จังหวัดได้มีคำสั่งปิดเป็นการชั่วคราว โดยในส่วนของสถานประกอบกิจการในการจัดทำแผนเพื่อเตรียมการเปิดดำเนินการ ให้ขอรับคำปรึกษาจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในการประชุมครั้งนี้มีวาระพิจารณาอนุมัติแผนจากสถานประกอบกิจการที่ถูกสั่งปิด ห้า แห่งที่ประชุมเห็นควรให้สามารถดำเนินการเปิดได้ทั้ง ห้า แห่ง โดยเป็นการทยอยเปิดตามสัดส่วนเพื่อเฝ้าระวังการควบคุมสถานการณ์ หากไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผน วันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง กรกฎาคม นายชัยวัฒน์ อังคาไสย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายไพโรจน์ จันทร์กุญชร นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวปิยาพร พรหมทัต นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวรัตน์กนกดำประดับ นักวิชาการแรงงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ สำนักงานแรงงานสัมพันธ์ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าร่วมส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ แบบหุ้นส่วนด้วยรูปแบบโมเดลที่เหมาะสมในรูปแบบออนไลน์ ผ่านวีดิทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ด้วยโปรแกรม Google Meet โดยนางสาวสุวรรณา ปิ่งน้ำโท่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ สำนักงานแรงงานสัมพันธ์ หัวหน้าทีม ทั้งนี้เพื่อให้สถานประกอบกิจการ มีแรงงานสัมพันธ์เชิงสร้างสรรค์ สร้างความสัมพันธ์ และความร่วมมือที่ดีต่อกัน ในสถานประกอบกิจการทั้งนี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำหลักคิดแรงงานสัมพันธ์ในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยยึดหลักสลายความเห็นต่าง สร้างความเห็นร่วม ร่วมแก้ไขปัญหา ซึ่งมีสถานประกอบกิจการเข้าร่วมประชุมจำนวน สี่ แห่ง ได้แก่ บริษัทไพโอเนียร์ แมนูแฟคเจอริ่ง ประเทศไทยจำกัด บริษัท แอคโคเทนเนอรี่ ประเทศไทยจำกัด บริษัทผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยจำกัด และบริษัท ที ดี เอ รับเบอร์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด ในการประชุมได้มีการแลกเปลี่ยนเสนอความคิดเห็นตลอดทั้งข้อเสนอแนะที่หลากหลาย การบริหารจัดการแรงงานแบบหุ้นส่วนภายใต้วิกฤตโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายภานุแย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนายชัยวัฒน์อังคาไสย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา นางพจนาถสุทธิพร ประกันสังคมจังหวัด และหัวหน้าหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ให้การต้อนรับ ดอกเตอร์ธีรวิทย์ วงศ์เพชร ที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน และนายมนตรี กันธมาศ ผู้ตรวจราชการสำนักงานประกันสังคม ในการเดินทางมาตรวจเยี่ยมจุดบริการฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อผู้ประกันตน ตามมาตรา สามสิบสาม ของประกันสังคม ณ ศูนย์การค้าอยุธยา ซิตี้พาร์ค ซึ่งจำนวนผู้ประกันตนที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนล็อตแรกจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน คน กำหนดจัดฉีดวันละ หนึ่งพันห้าร้อย คน เพื่อลดการแออัด และเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายสมศักดิ์ เจริญไพฑูรย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานมอบเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เพื่อเป็นเงินช่วยเหลือกรณีนายจ้าง ไม่จ่ายเงินตามพรบคุ้มครองแรงงาน ค่าจ้างและค่าชดเชย ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด โดยมีนายชัยวัฒน์ อังคาไสย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด กล่าวรายงาน ถึงการดำเนินการคุ้มครองสิทธิลูกจ้าง ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานได้รับคำร้อง และเร่งวินิจฉัยออกคำสั่งให้นายจ้างจ่ายเงินให้ลูกจ้าง แต่นายจ้างไม่ปฏิบัติตามคำสั่งจนคำสั่งถึงที่สุด และได้ดำเนินคดีกับนายจ้างแล้ว โดยคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้อนุมัติจ่ายเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เพื่อช่วยเหลือเยียวยา บรรเทาความเดือดร้อนของลูกจ้าง จำนวน สิบสาม คน สอง กรณี ได้แก่ กรณีนายจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัย สแตนดาร์ดเซอร์วิส จำกัด ไม่จ่ายค่าจ้าง ลูกจ้างจำนวน แปด คน รวมเป็นเงิน แปดหมื่นแปด พันห้าร้อยยี่สิบหก บาท และกรณีนายจ้าง บริษัทธนัญชัยกระจก จำกัด เลิกจ้าง ไม่จ่ายค่าชดเชยลูกจ้าง จำนวน ห้า คน รวมเป็นเงิน หกหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทั้งสองกรณี รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันยี่สิบหก บาท
ก่อนอื่นขอกราบขอบคุณ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ที่ได้ชดเชยค่าแรงงานครับที่ถูก ผู้ว่าจ้าง เอารัดเอาเปรียบครับไม่เป็นธรรม ก็ได้มาร้องกับ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ก็ได้ได้ได้ความต้อนรับเป็นอย่างดีครับ เจ้าหน้าที่ก็คอยอำนวยความสะดวก ในการสอบถามอะไรต่างๆ ครับว่าได้รับเอาเปรียบยังไงครับ ก็อยากจะชักชวนให้เพื่อนๆที่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ว่าจ้างครับให้ มาครับมามา มาติดต่อถึงแม้เราจะไม่ได้รับ เงินจากนายจ้าง ก็ยังได้รับ เงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างครับ
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานให้บริการรับคำร้องทั้งสิ้น จำนวน สามร้อยหนึ่ง ราย ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง สี่ร้อยหกสิบเจ็ด คน จำนวนเงินทั้งสิ้น สิบเจ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาท แปดสิบสี่ สตางค์ สำหรับสถานการณ์ด้านแรงงาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแจ้งการใช้มาตรา เจ็ดสิบห้า จำนวนสถานประกอบกิจการทั้งหมด หกสิบห้า แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด คน
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ปิยาพร พรหมทัตรายงาน
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน